สวัสดีค่ะ พบกับรายการ Gold Insight จากบริษัท Classic Gold Futures ในช่วงบ่ายวันจันทร์ที่ ยี่สิบห้า พฤษภาคมนะคะ สำหรับราคาทองคำวันนี้ก็ทรงตัวนะคะ แล้วก็ตลาดปิดตลาดสหรัฐปิดทำการนะคะ เนื่องในวัน Memorial Day นะคะ สำหรับราคาทองคำในเอเชียเปิดตลาดที่ หนึ่งพันสองร้อยสี่ เคลื่อนไหวในกรอบระหว่าง หนึ่งพันสองร้อยสาม ถึง หนึ่งพันสองร้อยห้า เงินบาทอ่อนค่าลงมาที่ สามสิบสามจุดห้าสี่ นะคะ ส่วนเงินดอลลาร์ก็แข็งค่าขึ้น ข่าวอื่นๆมีเรื่องประธาน อี ซี บี นะคะ เรียกร้องให้ยูโรโซนปฏิรูปเศรษฐกิจ ส่วนภาพทางเทคนิคของราคาทองคำนะคะ ก็เคลื่อนไหวในกรอบแคบๆนะคะ เนื่องจากว่าวันนี้ตลาดสหรัฐก็ปิดทำการด้วย กรอบแนวรับแนวต้านเหมือนเดิมนะคะ แนวต้าน หนึ่งพันสองร้อยสิบสี่ แล้วก็ หนึ่งพันสองร้อยสิบแปด แนวรับ หนึ่งพันสองร้อย แล้วก็ หนึ่งพันหนึ่งร้อยเก้าสิบ สำหรับการวิเคราะห์แนวโน้มราคาทองคำในช่วงบ่ายวันนี้ก็จบแค่นี้ สวัสดีค่ะ